ก็จะ เอา นี่ก็ตักขึ้นมานะคะ ทำไม่เป็น <laughs> มาดูวิธีปู่ทำ ปู่จะทำอะไรแบบไหนนะคะ ก็คือวิธีของการ ทำสวิงค่ะ ทำไปค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิต ชาวบ้านนะคะ วิถีชีวิตชาวบ้านตามชนบทก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะทำ ไปเรื่อยๆนะคะมี ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะคะ สานแหมีสานสวิงสาน กระติบข้าวนะคะ เหนื่อยแล้วมากินข้าวได้แล้วจ้า ภารกิจแต่ละวัน <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ หาดูได้ยากนะคะ หาดูได้ยาก ก็จะเป็นตาใหญ่ๆ
เห็นโลดพอปอนว่าค่อยโง่
วิธีทำดูวิธีสาน ตาก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หูก็ไม่ค่อยดีค่ะ หูก็ไม่ค่อยดีก็80กว่าแล้วนะคะ83 สานแหมีสานสวิงสาน กระติบข้าวนะคะ เหนื่อยแล้วมากินข้าวได้แล้วจ้า ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะคะ ตาก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หูก็ไม่ค่อยดีค่ะ หูก็ไม่ค่อยดีก็80กว่าแล้วนะคะ83 สานแหมีสานสวิงสาน กระติบข้าวนะคะ เหนื่อยแล้วมากินข้าวได้แล้วจ้า นี่ สมัยนี้ทำไม่เป็นหรอกค่ะ หาคนทำเป็นยาก ก็ตักเป็นตาตาเข้ากับ ไม้ที่คัดไว้นะคะ นี่ แน่นแล้วค่ะ แล้วก็ตักลงไปอีกขึ้นมานะคะ ทำไม่เป็น <laughs> มาดูวิธีปู่ทำ ขอบสวิงทำสวิงนะคะ สวิงที่เราไปซ่อน มาดูวิธี ตัก ฟืบ เกาะแล้วก็ดึงแล้วก็ช้อนขึ้นมา
มันเบิ่งอยู่
ทำไปค่ะทำไป ทำไปเรื่อยๆค่ะนี่83แล้ว ย่าง84แล้วนะคะ ทำไปเรื่อยค่ะนะคะทำไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะคะวนไปเรื่อยๆจนครบรอบของ สวิงนี่คือสวิงนะคะ ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะคะ ข้าวต้มปลานะคะข้าวต้มปลา ใส่ผักเยอะๆมีข้าวเหนียวด้วยนะคะมีข้าวเหนียวด้วยมาดูกันค่ะว่า ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตาก็ไม่ค่อยเห็นนะคะตาก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หูก็ไม่ค่อยดีค่ะหูก็ไม่ค่อยดีก็80กว่าแล้วนะคะ83สานไปเรื่อยๆค่ะ
ได้มีพ่อ
ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะขึ้นมานะคะ
แต่พ่อพอดี
ทำไม่เป็น <laughs> มาดูวิธีปู่ทำ นี่ สมัยนี้ทำไม่เป็นหรอกค่ะ หาคนทำเป็นยาก ก็ตักเป็นตาตา มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆค่ะว่าทำยังไง
สานสลิง
ภารกิจแต่ละวัน <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ หาดูได้ยากนะคะหาดูได้ยาก ก็จะ ขอบสวิงทำสวิงนะคะ สวิงที่เราไปซ่อน นี่ สมัยนี้ทำไม่เป็นหรอกค่ะ หาคนทำเป็นยาก ก็ตักเป็นตาตาภารกิจแต่ละวัน <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ หาดูได้ยากนะคะหาดูได้ยาก ก็จะ ฟืบ เกาะแล้วก็ดึงแล้วก็ช้อนขึ้นมา ก็จะ เอา นี่ก็ตักเกาะขึ้นมาค่ะดึง เข้าไปนะคะ ขอบสวิงทำสวิงนะคะ สวิงที่เราไปซ่อน ปู่จะทำอะไรแบบไหนนะคะ ก็คือวิธีของการทำสวิงค่ะ ทำไปค่ะไปนะคะ ทำสวิงนะคะ สานสวิงนี่ก็เป็นกับข้าวของคุณปู่ค่ะ ยังไม่ได้ทานเลยนะคะ มีลวกดอกกระเจียว แล้วก็มีน้อยหน่าในหม้อนี้ก็จะมีอีกนะคะทำไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะคะ วนไปเรื่อยจนครบรอบ ของ สวิงนี่คือสวิงนะคะ ข้าวต้มปลานะคะข้าวต้มปลา ใส่ผักเยอะๆมีข้าวเหนียวด้วยนะคะมีข้าวเหนียวด้วยมาดูกันค่ะว่า ฟืบ เกาะแล้วก็ดึงแล้วก็ช้อนขึ้นมา ขอบสวิงทำสวิงนะคะ สวิงที่เราไป ซ่อน ภารกิจแต่ละวัน <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ หาดูได้ยากนะคะหาดูได้ยาก ก็จะ
สลิงซ้อนก็ได้
นี่ก็จะเริ่มลงมาแล้วก็จะเป็น ตาห่างๆนะคะตาห่างๆตาห่างตอนสุดท้ายนี่ ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะคะ ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะคะ อีกนะคะทำไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะคะวนไปเรื่อยจนครบรอบ ของ สวิงนี่คือสวิงนะคะไปนะคะ เข้ากับ ไม้ที่คัดไว้นะคะนี่ แน่นแล้วค่ะ แล้วก็ตักลงไปอีกขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นวิถีชีวิต ชาวบ้านนะคะวิถีชีวิตชาวบ้านตามชนบทก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะทำ ไปเรื่อยๆนะคะมี
มันเบิ่ง
ทำไปค่ะทำไป ทำไปเรื่อยๆค่ะนี่ตักช้อนไปเรื่อยๆนะคะ
มันเบิ่งอยู่
ทำไปค่ะทำไป ทำไปเรื่อยๆค่ะนี่อีกนะคะทำไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะคะวนไปเรื่อยๆจนครบรอบ จนครบรอบของ สวิงนี่คือสวิงนะคะ ตาก็ไม่ค่อยเห็นนะคะตาก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หูก็ไม่ค่อยดีค่ะหูก็ไม่ค่อยดีก็80กว่าแล้วนะคะ83ตาก็ไม่ค่อยเห็นนะคะตาก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หูก็ไม่ค่อยดีค่ะหูก็ไม่ค่อยดีก็80กว่าแล้วนะคะ83อีกนะคะทำไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะคะวนไปเรื่อยๆจนครบรอบ จนครบรอบของ สวิงนี่คือสวิงนะคะนี่ สมัยนี้ทำไม่เป็นหรอกค่ะ หาคนทำเป็นยาก ก็ตักเป็นตาตาซ่อนไปซ่อนลูกฮวกนะคะไปซ่อนฮวกซ่อนปลานะคะสวิง มันเล็กเกินไปปู่ก็เลยมาซ่อมแซมเพิ่มเติม